ครับผมสวัสดีครับพี่น้องครับต้อนรับพี่น้องป้องปายสุปุสุคน เข้าสู่ช่อง ESAN BANPA STORY เมื่อนี้นำพาพี่น้องขึ้นลอโคกลอคู่หาอยู่หากินนะครับ แต่บ้านผมมัน ตกหลายมือแล้วนะครับสำหรับฝน ก็เลย คาดว่าน่าจะมีเห็ดเกิดนะครับ ผม จะเลยจะพาพี่น้องสุปุสุคนนะครับขึ้นสำรวจโคกเห็ดน้ำกัน เดี๋ยวมาลุ้นน้ำเบิ้งน้ำกันครับเมื่อนี้ว่า การหาอยู่หากิน การขึ้นโคกสำรวจเห็ด หาเห็ด มันจะได้หรือบ่ได้นะครับ มันจะมีหรือบ่มี เดี๋ยววันนี้เชิญพี่น้องนะครับสุภูสุคน ติดตามชมไปน้ำกันกับคลิปนี้นะครับ การขึ้นโคกขึ้นภู หาอยู่หากินในเสาร์นี้นะครับ บรรยากาศ ในการหากินในเสาร์นี้ครับผมเนี่ย หมอกลงหลายนะครับ เพราะว่า เมื่อคืนนี้ก็ฝนตกนะครับส่งเสามากกับบรรยากาศอึมครึมอยู่นะครับ ฝนยังบออกพายุยังบอกนะครับ ผม ฝนยังคงจะตกอยู่นะครับสำหรับมื้อนี้เบิ่งสภาพแล้วนะครับ แล้วก็เหลียวเบิ่งทั้งภูนะครับ เหลียวบ่เห็นภูเขาเลยนะครับ ผมนี่ เหลียวบ่เห็นเลยนะครับ เพราะว่ามันมี หมอกมีไอน้ำนะครับ เป็น ขาวๆนะครับเราจะเป็นหมอกนะครับ เห็นมาบังนะครับบังบ่เห็นภูเลยนะครับ ผมปกติไทยยังซี่จะเห็นภูนะครับ แต่ว่ามื้อนี้บ่เห็น <laughs> มีหมอกนะครับ ผม เดี๋ยวมาลุ้นกันในช่วงต่อไปครับ ครับผมตอนนี้ก็เดินทางถึงโคกเห็ดแล้วนะครับ ผม มาเจอเห็ดในระหว่างเดินทาง ไปยังจุดหมายที่จะไปหาเห็ดนะครับ ผม คือผมจะไปรอเบื้องตามจุดต่างๆนะครับ ที่คาดว่ามันจะออกนะครับ แต่ว่า ในระหว่างทางครับพอเห็ดกอดอกหนึ่งนะครับ ผมเนี่ย ดอกงามอยู่นะครับ ผม ก็จะพยายามหามูลต่อไปนะครับ ก็บ่รู้ว่าจะออกดอกเดียวบ่นะเพราะว่า ก็ยังบ่ก็เห็นดอกอื่นดีนะครับ แต่ว่าก็ถือว่า พอดอกแรกแล้วนะน่าจะเป็นไม่นี่น่าจะเป็น นิมิตหมายนะครับ ในการหาอยู่หากินมื้อนี้อาจจะมานะครับ ผม เดี๋ยวมาลุ้นกันไปเรื่อยครับ นี่ครับพี่น้องครับเจออีกแล้วนะครับ ผมนี่ ครับเดี๋ยวหาเอามีดเคลียร์ก่อนครับเพราะว่าใบไม้มันไหล มันมี สิ่งอันตรายที่มันสามารถ ตอดมันกัดได้นะครับ ผมนี่ อู้เถานะครับ ผม เสียดายแท้นะครับ เอาบ่ได้นะครับนี่ เถาละ ออกหลายมือแล้วมั้ง อีก2ดอกนะแต่ว่าก็จะเอาไว้เป็นเสื้อเห็ดนะครับ เอามันเถาเกินนะครับจะเคลียร์หาหมูต่อไปครับผม อีกดอกนึงครับผมเนี่ย โอ้ดอกนี้งามอยู่นะครับ ดอกนี้ใช้ได้ใช้ได้ครับผมเนี่ย เห็ดกอไงดอกงามนะครับเนี่ย ยังมีอยู่นะครับผม เดี๋ยวเคลียร์หาไปเลยนะครับคิดว่าน่าจะ มีมูลนะครับหาไปเลยครับผม เจออีกดอกนึงนะครับเคลียร์ใบไม้ขึ้น นะครับเป็นดอกบานนี่ดอกนี้ยังใช้ได้อยู่นะครับนี่ ดอกบานแต่ว่ายังบ่ขั้นถึงกับว่าล่างบ่ได้นะครับ อีกหนึ่งดอกนะครับเตือนกันไปเลยครับผม ครับผมตอนนี้ผมเจอเห็ดหูหนูนะครับนี่ เห็ดหูหนูนะครับกินได้นะครับ ก็จะเก็บไปนะครับไว้จะแกงใส่หน่อไม้นะครับ เห็ดหูหนู เกลือตามป่าแล้วนี่ เห็นเมืองนอกเพิ่งก็เก็บเห็ดหูหนูนะครับ อันนี้เก็บอยู่เมืองไทย เห็ดหูหนูนะครับผม โอ้ ไงออกก่อนนะ เก็บยังไง นี่ เห็ดหูหนูครับผม กินได้นะครับเอาไปแกงใส่หน่อไม้นะครับแซ่บหลายครับผม เตรียมกันนะครับก็ได้ไปเฮ็ดด้วยจิตครับ ครับผมเคลียร์ไปตองขึ้นมานะครับไม้นี่เนี่ยพอเห็ดหนางมุม นะครับดอกหนึ่ง เคลียร์แห้งดอกมันแตกนะครับแต่ว่าก็ยังใช้ได้อยู่นะครับผม เห็นดอกเรื่องราวนะครับคาดว่าน่าจะมีแต่ว่าอาจจะบ่หลายนะครับอาจจะห่างๆ เดี๋ยวค่อยหาไปเรื่อยนะครับเพราะได้เติมกันไปเรื่อยครับ เจอดอกน้อยดอกนึงนะครับผม คาดว่าน่าจะออกห่างๆนะครับแล้วก็มีดอก ที่มันเถานะครับเนี่ย เหี่ยวมากแล้วมันแตกนะครับ คาดว่าน่าจะออกห่างๆนะครับบ่หลาย ค่อยๆเคลียร์ไปอาจจะได้พ่อแกงอยู่นะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันไปเรื่อยครับผม ดอกหนึ่งครับผม เห็ดเกิดว่าไรนะครับเกิดห่างๆครับมองละดอกสองดอกเนี่ยอีกดอกนึงครับผม กำลังแตกขึ้นมา นี่ครับ เกิดห่างๆนะครับผมเกิดว่าไร ไปหาไปเรื่อยนะเพราะได้ เห็ดอยู่เห็ดจิตนะครับ เห็ดเกิดว่าไรนะครับผม นี่ดอกเทานะครับ เห็ดบ่ได้เกิดหลายนะครับแต่ว่ามันก็มี พอให้ได้รุดไปเรื่อยอยู่นะครับผม ดอกหนึ่งครับ โอ้มองแล้วดอก เกิดห่างๆนะครับผม ก็ได้รุ่นไปเรื่อยๆอยู่นะครับ นี่แมนบ่เลย บ่แมนครับ เกี่ยวไว้มาออกกับเฉพาะอยู่นะครับแต่ว่ากับห่างๆไม่ได้เกิดหลายนะครับถ้ามันเกิดหลายจะเกิดเป็นหมู่เป็นหมู่เป็นนาเป็นนาเลยนะครับสำหรับเห็ดชนิดนี้นะครับ แต่ว่าจากจุดที่ไปเบิ่งมาสองจุดนี้ กำลังเกิดดอกน้อยๆเป็นเชื้ออยู่นะครับ คาดว่าอีกประมาณ4-5 มื้อคงจะเป็นดอกใหญ่เราจะได้มาเก็บอีกเทื่อนึงครับผม อีกดอกหนึงครับผม โอ้เห็ดบ่ค่อยเกิดนะครับ ห่างๆนะครับผม มองละดอกสองดอกซึ่งกันไปเรื่อยนะครับพอได้เคี่ยวพอได้ปน พอได้อยู่ได้กินนะครับ ตอนนี้ยางมาเจอ เห็ดปวกไก่น้อยนะครับ แต่ก็จะเบาหรอกครับผมถ่ายให้พี่น้องเบิ่งกันด้วยนะครับเนี่ย ยางไม่พี่น้องเบิ่ง เห็ดปวกไก่น้อยนะครับดอกน้อยๆ เกิดหลายอยู่นะครับผม คือเป็นหมู่นะครับเห็ดอันนี้ บางทั้งนี้ก็มีนะครับปวกไก่น้อยนะครับผมเกิดหมู่อยู่ นี่กิ้งกือนะครับกำลังเกี่ยวพาราณสีกัน นะครับ ดอกงามอยู่นะครับผม ตอนรับเป็นตัวอย่างนะ แล้วก็ทางด้านนี้นะครับผม เกิดเป็นหมู่นะครับเนี่ยปวกแก้หน่อยนะครับแต่บ่เอานะครับผม กันอยากได้ก็อยากได้เห็ดปวกใหญ่แต่ว่าแถวนี้บ่ค่อยเห็นบ่ค่อยมีนะครับ พ่อก็พ่อทีละดอกสองดอกนะครับบ่ได้พ่อเป็นหมู่ คือทางอื่นนะครับ ครับผม อันนี้เห็ดตาเบี้ยนะครับเห็ดตาเบี้ยกินบ่ได้นะครับแต่ว่า หลายคนอาจจะสงสัยถ่ายให้เบิ่งเฮ็ดหยังว่า <laughs> กินบ่ได้นะครับเห็ดเนี่ยแต่ว่าจากให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ เป็นเห็ดที่เกิดอยู่ตามขี้ควายนะครับหรือว่ามูลของควายของวัวนะครับเนี่ย เป็นเห็ดตาเบี้ยนะครับกินบ่ได้นะครับแต่ว่าไทยพี่น้องได้เบิ่งกันซื้อนะครับผม ดอกงามๆอยู่นะครับนี่ หลายดอกนะครับคันกินได้ก็คงจะเก็บบ่แล้วนะแต่ว่า เนื่องจากว่ากินบ่ได้นะครับแต่ว่ากระไทยพี่น้องได้เบิ่งกันซื้อนะครับผม ครับผมตอนนี้ก็ เดินทางลงมาจากภูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม วันนี้ก็ได้เห็ด บ่หลายนะครับได้บ่กี่ดอกนะครับ แต่ว่ากับพ่อได้ เจียวอยู่นะครับผม ถึงจะได้บ่หลายนะครับ หลายคนอาจจะบอกว่าอยากเบิ่งได้ว่าได้หลายส่ำใด <laughs> หรือว่าได้น้อยส่ำใดนะครับผม เดี๋ยวจะสรุปให้พี่น้องเบิ่งนะครับ หาหม่องนางแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวจะสรุปให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับว่ามื้อนี้หาอยู่หากิน ได้ส่ำใดนะครับก็บ่หลายนะครับผมเพราะว่าเห็ดยังบ่ทันเกิดนะครับ เป็นดอกน้อยเป็นจีน้อยอยู่นะครับเดี๋ยวต่อไปจะสรุปให้เบิ่งครับผม ครับผมตอนนี้เสร็จสิ้นภารกิจนะครับในการขึ้นโคก สำรวจเห็ดนะครับผม เป็นไปตามที่คาดไว้นะครับ ว่าเห็ดจะยังบ่ทันเกิดนะครับ หรือเกิดก็เกิดยังบ่ทันหลายนะครับ เพราะว่าไปเบิ่งตามหมายต่างๆที่เคยไปหาได้นะครับ ที่เคยไปเก็บทุกครั้งก็กำลังเกิดเป็นดอกน้อยๆเป็นเสื้ออยู่นะครับ ซ้ำหัวไม้ขีดไฟนี่ครับ คงจะรออีกประมาณ4-5 มื้อจังสิใหญ่นะครับ แต่ว่าก็บ่ถึงกับว่าบ่ได้อิหยังติดไม้ติดมือลงมาเลยนะครับมื้อนี้ก็ยังคงมีแนวติดไม้ติดมือลงมาอยู่นะครับก็มีเห็ดบางส่วนนะครับ ที่เกิดเป็นส่วนหน่อย เกิดเป็นส่วนหนึ่งนะครับ นี่เห็ดกอนะครับ มันเกิดอยู่จุดเดียวนะครับ ผมไปเบิ่งหลายๆจุดก็พ้ออยู่จุดแรกจุดเดียวนะครับ เบิ่งอีกจุดอื่นๆก็บ่มีนะครับ ก็คงจะเกิดเฉพาะจุดนะครับ ผมนี่พอได้ไปเฮ็ดน้ำพริกอยู่นะครับได้เห็ดกออยู่หลายดอกอยู่นะครับนี่ก็งามมาสินะครับ ผมนี่ก็ได้บ่หลายนะครับ เห็ดหน้ามุมก็ได้บ่กี่ดอกนะครับแล้วก็ได้เห็ดหูหนูนะครับนี่เห็ดหูหนูนี่เอาไว้แต่แกงใส่หน่อไม้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้หน่อไม้ออกหลายแล้วนะครับ ก็จะหาหน่อไม้มาแกงใส่เห็ดหูหนูนะครับ นี่นะครับมันออกบ่หลายนะครับ ผมแต่ว่าก็ถือว่าได้มาย่างป่าเลาะป่าเที่ยวป่านะครับ มาลุ้นเบิ่งนะครับ ว่ามันจะมีบ่มีนะครับก็อย่างที่เห็นนะครับ ได้พอได้เกี่ยวนะครับ ผมบ่หลาย ขอบคุณพี่น้องป้องปายนะครับ สุผู้สุคนที่ให้เกียรติเข้ามารับชมรายการจากช่อง ESAN BANPA STORY นะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้ครับอำพาลาจากกันไปพบกันใหม่คลิปหน้าสำบายดีกับสุขคนบ่เจ็บบ่จนไปแล้วสวัสดีครับ